สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ตรงสะพานผ่านฟ้านะกำลังจะนั่งเรือคลองแสนแสบนะครับ ไป บางกะปินะ แต่อันนี้มันเหมือนจะต้องต่อสองต่อนะครับ จะต้องไปที่ตรง เดี๋ยวนะ ถ้าจากผ่านฟ้าเนี่ยจะต้องไปตรง ประตูน้ำก่อนแล้วจากประตูน้ำค่อยไปบางกะปินะครับ นี่รอบเรือนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ ยังไงเนี่ย อ๋อ นี่คือรอบสุดท้ายนะครับ มีห้องน้ำด้วย ผมเมื่อก่อนเคยทำงานแถวหลานหลวงฮะเขาเคยนั่งเรือ อันเนี้ยก็คือล่าสุดก็น่าจะ เกิน15 ปีนะ มันจะเป็นเรือแบบที่นั่งมันจะเป็นยาวเลยเนาะแล้วก็เวลาลงเรือเนี่ยต้องลงก็คือต้องเอาม่านเนี่ยลงใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้องเดินข้ามหัวกันเองนะตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะนั่งแบบอย่างนี้ได้เลยก็มีที่ยืนแบบเหมือนรถเมล์เลยนะครับคือตื่นเต้นดีนะเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมนั่งแบบนี้เหมือนกันนะครับ จุได้80คนนะครับ โอเค ผมถามเจ้าหน้าที่ตรงเรือแล้วนะครับบอกว่าขึ้นไปนั่งเล่นบนเรือก่อนได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีคนทยอยละผมอยากนั่งข้างหลังครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มานั่งครึ่งหลังดีกว่า ตอนนี้ 11:18 น.นะ จากท่าผ่านฟ้านะครับเขาจะกลับต้องกลับเรือก่อนนะ อันนี้เขาลดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนปรับระดับ ของหลังคานะให้เตี้ยลงอ่ะ เดี๋ยวดูนะว่าเขาจะ เอาเหมือนเอาหลังคาขึ้นน่ะ เดี๋ยวนะ ให้ยกสูงขึ้นยกไหม ยังไม่นี่ไงยกด้วย โอเคขอบคุณครับ อันนี้ผมไปลงประตูน้ำก่อนนะครับ ค่าเรือ14 บาทนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดโบ๊เบ๊นะ น่าเดินเที่ยวนะเนี่ย คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ตรงนี้จะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่ง ตรงนี้เป็นโค้ง เฮ้ยดูดิเฮ้ยมันเป็นโค้งอะครับเพื่อนๆ สนุกเลยอะ ราคาลง โอ้ยตรงนี้ร่มรื่นอ่ะเป็น นี่ เป็นอุโมงค์เลยอ่ะอุโมงค์ต้นไม้เลยครับตรงนี้ อ๋อมีเรือฝั่ง นี่สวนปทุมวนานะ เขามีสะพานตรงนี้ด้วย นี่น่าจะประตูน้ำแล้วนะครับ เตรียมตัวลงนะสุดสายนะครับ โอ้ เดี๋ยวต้องต่อเรืออ๋อเราไม่ต้องเดินข้ามสะพานนะ เดี๋ยวต้องเหมือนต่อเรือลำต่อไปนะครับ นี่นะเรือลำที่ผมมานะครับแต่เดี๋ยวผมจะไปต่อทางบางกะปินะ น่าจะต้องเดินไปทางนี้เขียนว่าไปบางกะปินะตรงนี้เขาเรียกว่าท่าประตูน้ำใช่ไหมท่าประตูน้ำนะครับเนี่ยจะเวลาก็จะประมาณนี้เลย มันจะบอกเฉพาะ เหมือนเป็นเที่ยวแรกกับเที่ยวสุดท้ายนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเที่ยวแรก 5 ตี 5:30เที่ยวสุดท้ายทุ่มครึ่งอันนี้แล้วแต่วันด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมไปรอขึ้นเรือไปประตูไป บางกะปินะครับ อันนี้ดูไว้เป็นขากลับผมคงต้องอย่างเงี้ยแหละเข้ามาจากบางกะปิแล้วจะไปถ้าจะไปโบเบต่อก็ต้องไปต่อเรือนะฮะเนี่ยกับคนที่เขาเดินอ่ะเขาจะไปต่อเรือข้างหน้านะครับ